เอ็นดูน้องอคิณลูกชายเนยโชติกาถูกแม่แซวหลังพามาเก็บไข่จากเล้าไก่พาลูกๆทั้งสองคนน้องอคิณและน้องลลินมาลองใช้ชีวิตแบบบ้านๆดูบ้างสำหรับนักแสดงสาวเนยโชติกากับสามีหนุ่มอาร์มจันศิริด้วยการทัวร์ฟาร์มพาเก็บไข่จากเล้าไก่ซึ่งในขณะที่น้องอคิณกำลังเพลิดเพลินกับการเก็บไข่อยู่นั้นคุณแม่ก็อดไม่ได้ที่จะถ่ายรูปมาฝากแฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรม @เนยโชติกาได้ชมกันพร้อมกับขอแซวลูกชายตัวเองว่าพี่เก็บไข่จะหมดฟาร์มจนแม่ไก่ต้องตามมาดู #เลื่อนดู #ขอบคุณป้าเก๋นะครับอาหารอร่อยและร้านสวยมากงานนี้นอกจากจะได้เห็นความน่ารักของน้องอคิณที่มุ่งมั่นกับการเก็บไข่แบบจริงจังแล้วหลายคนยังชื่นชมวิธีการเลี้ยงลูกในแบบฉบับของเนยโชติกาที่มักจะมีมุมต่างๆออกมาให้ได้เห็นอยู่เสมอขอขอบคุณภาพเนยโชติกาน้องอคิณภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ